มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส ภิกขุวรรค จูลราหุโลวาทสูตร ชื่อพระสูตรนี้ ในอรรถกถาเป็น อัมพลัฏฐิกราหุโลวาทสูตร มีกล่าวถึงในจารึกพระเจ้าอโศกมหาราชว่า ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ควรหมั่นสดับตรับฟัง และพิจารณาใคร่ครวญตามคำสอนในพระสูตรนี้ ทั้งอรรถกถาแห่งมัชฌิมนิกาย และอังคุตตรนิกาย กล่าวตรงกันว่า ราหุลในพระสูตรนี้อายุ7 ขวบ ยังเป็นสามเณรอยู่ ในพระบาลีไม่ระบุทั้งว่าเป็นภิกษุหรือสามเณร ใช้คำว่า อายสมา ซึ่งแปลเป็นไทยว่าท่านหรือคุณเท่านั้น ฉบับแปลเป็นไทยทั่วไปใช้คำว่าพระราหุล อรรถกถาแห่งพระสูตรนี้กล่าวอีกว่า คำสอนในราหุละสังยุต ตรัสแก่ราหุลตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ7 ชันษา จนเป็นภิกษุยังไม่ครบพรรษา ตรัสมหาราหุโลวาทสูตรเมื่อราหุลเป็นสามเณรอายุ18 ชันษา ตรัสจูลราหุโลวาทสูตรเมื่อพระราหุลเป็นภิกษุได้ครึ่งพรรษา ส่วนอัมพลัฏฐิกราหุโลวาทสูตรนี้ ตรัสเมื่อราหุลเป็นสามเณรอายุ7 ชันษา มีปัญหาว่า จุลราหุโลวาทสูตร จูลราหุโลวาทสูตร และอัมพลัฏฐิกราหุโลวาทสูตรเป็นพระสูตรเดียวกันหรือไม่ คำว่าอัมพลัฏฐิกาในพระสูตรนี้ อรรถกถากล่าวว่าเป็นชื่อปราสาทขนาดย่อม สร้างไว้ท้ายวัดเวฬุวัน เพื่อเป็นที่เจริญสมาธิ แต่แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าสวนมะม่วงหนุ่ม เรื่องธรรมะในขันน้ำและกระจกเงา เย็นวันหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จออกจากที่หลีกเร้นไปยังสวนมะม่วงในวัดเวฬุวัน ซึ่งท่านราหุลพำนักอยู่ ท่านราหุลเห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกล ก็ปูอาสนะ และตั้งน้ำสำหรับล้างพระบาทไว้รอรับเสด็จ เมื่อเสด็จถึงพระพุทธองค์ทรงล้างพระบาท ขณะที่ท่านราหุลนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง ทรงเหลือน้ำไว้ในขันหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสถามท่านราหุลว่า เห็นน้ำที่ยังเหลืออยู่หน่อยในขันนี้ไหม ท่านราหุลกราบทูลว่าเห็น ตรัสว่า ราหุล ความเป็นสมณะของบุคคลผู้ไม่ละอายในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้ก็มีน้อยเหมือนกัน แล้วทรงเทน้ำที่เหลืออยู่นิดหน่อยนั้นทิ้ง พร้อมกับตรัสถามท่านราหุลว่า เห็นน้ำที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งที่เราเททิ้งไหม ท่านราหุลกราบทูลว่าเห็น ตรัสว่า ราหุล คนไม่ละอายในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้ เขาก็เทความเป็นสมณะทิ้งเหมือนกัน แล้วทรงคว่ำขันน้ำตรัสถามอีกว่า เห็นขันน้ำที่คว่ำนี้ไหม ท่านราหุลกราบทูลว่าเห็น ต่อจากนั้นทรงหงายขันน้ำขึ้นพร้อมกับตรัสถามว่าเห็นขันเปล่าไหม ท่านราหุลกราบทูลว่าเห็น ตรัสสอนว่า ราหุล ความเป็นสมณะของบุคคลผู้ไม่ละอายในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้ก็เป็นของว่างเปล่าเหมือนกัน เรื่องพูดโกหกกันเล่นก็เสียความเป็นสมณะ พระพุทธองค์ตรัสสอนท่านราหุลด้วยการยกอุปมาต่อไปว่า ช้างศึกของพระราชา งางอนสวยเป็นราชพาหนะอันสูงส่งสายพันธุ์ดี เมื่อออกศึกทำหน้าที่ด้วยอวัยวะทุกอย่างที่มี ยกเว้นงวง ควานช้างเห็นก็รู้ได้ทันทีว่า ช้างยังไม่ทุ่มเทชีวิต ต่อเมื่อใดได้เห็นช้างนั้นทำหน้าที่ด้วยอวัยวะทุกอย่างแม้แต่งวง เมื่อนั้นควานช้างก็รู้ได้ทันทีว่าช้างได้สละชีวิตทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ช้างนั้นจะทำไม่ได้ ราหุล เรากล่าวว่า บุคคลผู้ไม่ละอายในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้ที่จะไม่ทำบาป ย่อมเป็นไปไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ฉะนั้น เธอพึงสำเนียกว่า เราจะไม่กล่าวมุสาแม้แต่เพื่อหัวเราะกันเล่น ครั้นแล้วทรงถามท่านราหุลอีกว่า แว่นมีไว้ทำอะไร ท่านราหุลกราบทูลว่า มีไว้สำหรับดูเงาหน้า พระพุทธองค์ตรัสว่าเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ ควรพิจารณาก่อน เมื่อพิจารณาก็จะเห็นว่าอะไรเป็นอะไร เหมือนคนเห็นเงาหน้าในกระจก เรื่อง วิธีพิจารณาการกระทำทางกายวาจาใจของตน ทรงสอนวิธีพิจารณาการกระทำทางกาย การพูดและการคิดว่า ก่อนจะทำก่อนจะพูดก่อนจะคิด ก็ให้พิจารณา กำลังทำกำลังพูดกำลังคิด ก็ให้พิจารณา ทำแล้วพูดแล้วคิดแล้วก็ให้พิจารณา คือพิจารณาว่าสิ่งที่ทำ พูดหรือคิดนั้นเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นหรือไม่ เป็นอกุศลหรือกุศล ให้ผลเป็นทุกข์หรือให้ผลเป็นสุข ถ้าเป็นการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่น หรือทั้งเบียดเบียนตนและผู้อื่นเป็นอกุศล ให้ผลเป็นทุกข์ก็เลิกเสีย และให้เปิดเผยแก่เพื่อนพรหมจรรย์ผู้รู้เพื่อสำรวมต่อไป แต่ถ้าพิจารณาเห็นว่าการทำการพูดการคิดของตน ไม่เป็นการเบียดเบียนตนไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่เป็นการเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่น เป็นกุศล ให้ผลเป็นสุข ก็ให้เพิ่มการทำการพูดการคิดเช่นนั้นให้มากขึ้น และให้มีปีติปราโมทย์อยู่กับการทำการพูดหรือการคิดนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน และตรัสว่า ไม่ว่าจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ในอดีตหรือในอนาคตหรือในปัจจุบัน ล้วนแต่ทำกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมให้บริสุทธิ์อย่างนี้กันทั้งนั้น ขอให้สำเนียกไว้อย่างนี้เถิด วันนั้น ท่านราหุลฟังพระดำรัสพร่ำสอนด้วยความซาบซึ้งเพลินใจเป็นอย่างยิ่ง จบ จูลราหุโลวาทสูตร มหาราหุโลวาทสูตร เรื่อง ทรงสอนพระราหุลระหว่างทางเสด็จบิณฑบาต เช้าวันหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จออกจากวัดเชตวันเพื่อไปบิณฑบาต โดยมีพระราหุลเดินตามหลัง ระหว่างทางทรงผินพระพักไปรับสั่งกับพระราหุลว่า เมื่อเห็นรูป รูปขันธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ คือรู้ตามความเป็นจริงว่า รูปนั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นรูปนั่น รูปนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พระราหุลทูลถามว่า เฉพาะรูปเท่านั้นหรือ ตรัสตอบว่า ทั้งรูป ทั้งเวทนา ทั้งสัญญา ทั้งสังขาร ทั้งวิญญาณ ให้รู้ตามความเป็นจริงเหมือนกันหมด พระราหุลคิดในใจว่า วันนี้ใครหนอที่ได้ฟังพระโอวาทเฉพาะพระพักตร์แล้วจะยังเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอยู่อีก คิดดังนั้นแล้วก็หันหลังกลับวัด ไปนั่งสมาธิอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง พระสารีบุตรเห็นก็แนะนำให้เจริญอานาปานสติ บอกว่าการเจริญอานาปานสติให้มาก จะมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ตกเย็น พระราหุลออกจากนั่งเจริญสมาธิ เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ กราบทูลถามถึงวิธีเจริญอานาปานสติว่าทำอย่างไร จึงจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก เรื่องการฝึกจิตให้มั่นคงเสมอธาตุห้า พระพุทธองค์ทรงสอนพระราหุลเริ่มด้วยการแจกแจงธาตุทั้งห้าคือ 1. ปฐวีธาตุหรือธาตุดิน 2. อาโปธาตุหรือธาตุน้ำ 3. เตโชธาตุหรือธาตุไฟ 4. วายโยธาตุหรือธาตุลม 5. อากาศธาตุหรือธาตุอากาศช่องว่าง โดยทรงอธิบายลักษณะแต่ละธาตุอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นธาตุภายในกายตัวเอง หรือธาตุภายนอกกาย ก็ให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อพิจารณาเห็นธาตุนั้นๆตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเบื่อหน่าย คลายความติดใจในธาตุนั้นๆ จากนั้นทรงสอนให้ฝึกจิตภาวนาให้เป็นเหมือนธาตุทั้งห้านั้น เพื่อว่าเมื่อพบสิ่งที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ จิตก็จะไม่ถูกครอบงำด้วยความรักความชัง คือไม่หวั่นไหว ทรงอธิบายว่า แผ่นดินหรือธาตุดิน ไม่ว่าใครจะทิ้งของสะอาดหรือไม่สะอาดลงไปอย่างไร ก็ไม่อึดอัด ไม่ระอา ไม่เกลียด จงฝึกจิตให้เสมอแผ่นดินนั้น น้ำหรือธาตุน้ำ ไม่ว่าใครจะล้างสิ่งของสะอาดหรือไม่สะอาดลงไปอย่างไร ก็ไม่อึดอัดไม่ระอา ไม่เกลียด จงฝึกจิตให้เสมอน้ำนั้น ไฟหรือธาตุไฟ เผาได้ทั้งของสะอาดและไม่สะอาด โดยไม่อึดอัดไม่ระอา ไม่เกลียด จงฝึกจิตให้เสมอไฟนั้น ลมหรือธาตุลม ไม่ว่าจะพัดผ่านของสะอาดหรือไม่สะอาดอย่างไร ก็ไม่อึดอัดไม่ระอา ไม่เกลียด จงฝึกจิตให้เสมอลมนั้น อากาศหรืออากาศธาตุ ไม่ต้องอาศัยอะไรเป็นที่ตั้ง ไม่มีอะไรเลย ก็มีอากาศอยู่ได้ จงฝึกจิตให้เสมออากาศนั้น เรื่อง ธรรมคู่ปรับกิเลส6อย่าง ทรงสอนให้พระราหุลเจริญภาวนา ฝึกจิตอีก6อย่างคือ 1. เจริญเมตตาภาวนา เพื่อละพยาบาทความขุ่นเคืองใจ 2. เจริญกรุณาภาวนา เพื่อละวิหิงสาความเบียดเบียน 3. เจริญมุทิตาภาวนา เพื่อละอรติ คือความไม่ยินดีในการปฏิบัติธรรมหรือในที่ปฏิบัติธรรม 4. เจริญอุเบกขาภาวนา เพื่อละปฏิฆะหรือกิเลสที่ทำให้เดือดร้อนใจ 5. เจริญอสุภภาวนา เพื่อละราคะความติดใจรักใคร่ 6. เจริญอนิจจสัญญาภาวนา คือเจริญวิปัสสนา พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร เพื่อละอัสมิมานะ ความยึดถือตัวตน เรื่องทรงสอนวิธีเจริญอานาปานสติ ต่อจากนั้นจึงทรงสอนวิธีเจริญอานาปานสติ ที่จะเกิดผลเกิดอานิสงส์มากดังนี้ เริ่มจากเข้าอยู่ในป่า หรืออยู่ที่โคนไม้ หรืออยู่ในเรือนว่าง ซึ่งเป็นที่สงบสงัด นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายให้ตรง มีสติจดจ่อแน่วนิ่งอยู่กับการกำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น กำหนดจิต ว่าจะรู้กองลม รู้อาการของลมหายใจทั้งหมด พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะรู้กองลมทั้งหมด พร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตว่าจักระงับกายสังขาร หายใจเบาลงอ่อนลงตามลำดับ พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจักระงับกายสังขารพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดรู้ปีติที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจออก กำหนดรู้ปีติที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดรู้สุขที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจออก กำหนดรู้สุขที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดรู้จิตสังขารที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจออก กำหนดรู้จิตสังขารที่เกิดขึ้นพร้อมกับหายใจเข้า ระงับจิตสังขาร ทำใจให้ว่างจากความนึกคิดพร้อมกับหายใจออก ระงับจิตสังขารพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตว่าจักรู้จิต รู้ว่าจิตขณะนั้นมีกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมอะไรอยู่ในจิต ต่างจากจิตสังขารซึ่งเป็นความนึกคิด พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะรู้จิตพร้อมหายใจเข้า กำหนดจิตว่าจะทำจิตให้ผ่อนคลาย ทำให้จิตปลอดโปร่งเบาสบายเป็นสุข พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะทำจิตให้ผ่อนคลายพร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะทำจิตให้แน่วนิ่ง ทำให้จิตสงบนิ่งคงที่ เด็ดเดี่ยวอยู่จุดเดียว พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่า จะทำจิตให้แน่วนิ่งพร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะทำจิตให้แน่วนิ่งพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตว่าจะปล่อยวางจิต ไม่ควบคุมไม่กะเกณฑ์จิต ปล่อยให้จิตเป็นอิสระ พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตว่าจะปล่อยวางจิตพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตพิจารณาในความไม่เที่ยง เพ่งพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขาร พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตพิจารณาในความไม่เที่ยงพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตพิจารณาความไม่มีราคะในจิต เพ่งพิจารณาภาวะของจิตที่ปราศจากความติดใจเพลินใจขณะนั้นพร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตพิจารณาความไม่มีราคะในจิตพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตพิจารณาภาวะดับสนิทของจิต เพ่งพิจารณาภาวะที่จิตขณะนั้นไม่มีอะไรแผ้วพานให้ขุ่นมัวแม้แต่นิดเดียว พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตพิจารณาภาวะดับสนิทของจิตพร้อมกับหายใจเข้า กำหนดจิตพิจารณาภาวะสละคืนของจิต เพ่งพิจารณาภาวะที่จิตสะอาดหมดจด ไม่เหลืออะไรตกค้างอยู่โดยสิ้นเชิง พร้อมกับหายใจออก กำหนดจิตพิจารณาภาวะสละคืนของจิต พร้อมกับหายใจเข้า และตรัสกับพระราหุลว่า ราหุล เมื่อเจริญอานาปานสติแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ แม้แต่ลมอัสสาสะปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออก ซึ่งมีอยู่ในครั้งสุดท้าย เจ้าของลมหายใจ ก็กำหนดรู้ได้ มิใช่ดับโดยไม่รู้ ผู้เจริญอานาปานสติที่ช่ำชองคล่องแคล่ว ทำให้มากแล้ว สามารถที่จะกำหนดรู้ลมหายใจสุดท้ายของตัวเองได้ พระราหุลได้รับความเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมที่ทรงสั่งสอนครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง จบมหาราหุโลวาทสูตร